How was How about ใช้ผิดกันบ่อยมาก ความหมายไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ งงเนาะ อยากหายงงใช่ไหมล่ะคะคำที่เราชอบงงแล้วก็ใช้กันผิดบ่อยๆนะคะ คอร์สออนไลน์ Rising Star ไม่มีคือพลาดมาก How was เนี่ยนะคะ ปกติแล้วเขาจะใช้กับการถามคำถามที่เกิดขึ้นในอดีตหรือถามคู่สนทนาว่าสิ่งที่คนคนนั้นทำนะคะ หรือกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง โครงสร้างเนี่ยเขาจะใช้ว่า how was แล้วตามด้วยคำนามนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น Oh, how was your lunch? เฮ้ยมื้ออาหารกลางวันของเธอเนี่ยเป็นไงบ้างอะมื้ออาหารกลางวันเขาน่าจะทานมาแล้วนะคะ แล้วเราค่อยมาถามว่าเมื่อกี้อาหารมื้อกลางวันเป็นไงบ้างคะ หรือ How was your meeting? เขาไปประชุมมาแล้ว ประชุมเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนไปงานปาร์ตี้มานะคะ แก How was the birthday party? เฮ้ยงานปาร์ตี้วันเกิดเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง How about นะคะ โครงสร้างก็คือ how about แล้วตามด้วย verb ing
อย่าลืมนะคะว่าโครงสร้าง how about ตรงนี้เนี่ย เราจะไม่แบบอยู่ดีๆ ไปเดินเข้าไปหาฝอแล้ว how about จุดๆๆแบบนั้นนะคะ โครงสร้างนี้เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อ conversation หรือว่าบทสนทนาเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ หรือว่ามีการนำเสนอเสนอแนะอะไรใด ๆ เริ่มขึ้นแล้ว แล้วเราก็เสนอทางเลือกอื่นเพิ่มให้ในบทสนทนานั้นๆ ค่ะ เช่น
Shall we go for dinner tonight? เฮ้ย พวกเราไปทานอาหารมื้อค่ำกันไหมคืนนี้ How about going to that new Thai restaurant? เฮ้ย หรือว่าลองไปร้านอาหารไทยร้านใหม่ร้านนั้นดูไหม I'm so bored of looking at everybody Facebook profiles. ฉันเบื่อมากที่ฉันนั่งดูเฟซของทุกคน เราอาจจะเสนอฝอคนนั้นก็ได้ค่ะว่า How about following me on Instagram? I will keep you entertained. เฮ้ย เอางี้สิ มา follow ไอ จี ฉัน สนุกแน่ ไม่น่าเบื่อชัวร์ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ว่าเราเข้าใจความต่างระหว่าง how about กับ how was หรือเปล่านะคะ I have finished my project. ฉันทำโปรเจกต์ของฉันเสร็จแล้วอะ I might go and see if the other team want my help. ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Helping us out ใช้อะไรคะ A how was B how about เติมคำลงในช่องว่างเลยนะคะ